Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเช็คพลังงานความรักของคุณกันนะคะ ถึงเขาคนนั้นนะ ว่าเขาคนนั้นตอนนี้เวลานี้เขารู้สึกยังไงกับคุณอยู่บ้าง หรือว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณอยู่บ้างนะคะ ต้องขอโทษด้วยเมื่อเช้าไม่ได้ลงคลิปให้นะคะ พอดี ติดงานนะคะ ค่อนข้างที่จะยุ่งนิดนึงเนาะ ก็มาลงช่วงเย็นให้นะคะ ก็ลงเลยเวลานิดนึงนะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟนิดนึงนะคะ มาดูพร้อมกันเลยนะ ว่า <coughs> ตอนนี้เวลานี้นะคะ เขาคนนั้น มีความคิดหรือมีความรู้สึกยังไงบ้าง 2ดาบนะคะ 1ดาบ 2ไม้เท้า 2เหรียญ รู้สึกกำลังอยู่ในจุดของความสับสนลังเลการตัดสินใจ นะคะ 6ดาบ กำลังอยู่ในจุดของเหมือนเจอทางแยกเลยนะคะ ตอนนี้นะ มีความผิดหวัง มีความเสียดาย มีความเสียใจเกิดขึ้นนะคะ 6ถ้วย คิดถึงเรื่องราวในอดีต คิดถึงคุณ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆ มันย้อนกลับคืนมาในความรู้สึกของเขาใน memory ของเขาอะนะคะ บางคนคุณอาจจะมาถามถึงคนในอดีตหรือเปล่าคะเนี่ย นะ หรือบางคนก็อาจจะมีความคิดถึงกันอะนะคะ 7ถ้วย มีในเรื่องของ ช้อยส์ ทางเลือก ตัวเลือกนะคะ 8ถ้วย <coughs> The Moon ค่ะ The Empress หน้าไพ่วันนี้นะคะ รู้สึกว่า คนที่คุณรัก คนที่คุณถามถึงเนี่ย ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกสับสน เขากำลังสับสนในตัวเอง เขากำลังสับสนว่าการตัดสินใจของเขาที่ผ่านมาเนี่ย ก็รู้สึกว่าหลายๆคนนะ เขาทิ้งคุณไป หรือหลายๆคนคุณทิ้งเขามา หรือมีการหันหลังให้การเดินออกจากความสัมพันธ์ move on กันนะคะ หรือเว้นระยะห่าง ในความสัมพันธ์นะ ถ้าพลังงานคุณเป็นพลังงานประมาณนี้นะคะ ลองไปดูต่อ บางคนก็คือเป็นอดีตของกันได้ นะ คนคนนี้อาจจะปล่อยคุณไป ทิ้งคุณไป ปล่อยให้คุณหลุดมือไป เขาอาจจะมีช้อยส์นะ หรือเขาอาจจะมีตัวเลือกอื่นๆ ทางเลือกอื่นๆนะคะ หรือเขาอาจจะมีทางเลือกที่ดีกว่า อะไรประมาณนี้ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นคนสองคน ทางสองทาง นะคะ สถานการณ์สองสถานการณ์ เส้นทางชีวิต ที่เขาอาจจะเลือกไม่ได้ นะคะ แต่ตอนนี้เวลานี้ คนคนนี้กำลังอยู่ในจุดที่สับสน ลังเล มากๆ เขากำลังรู้สึกว่าเขาตัดสินใจผิดหรือเขาตัดสินใจถูกกันแน่เนี่ย ที่เขาปล่อยให้คุณหลุดมือไป เห็นไหมคะ 8 ถ้วยกับไพ่6ดาบ คือการที่ตอนนี้เหมือนเขากำลังที่จะเสียคุณไปอะ โดยที่ตัวเขาเองเขาเริ่มกลับมาย้อนคิด เริ่มกลับมารู้สึกว่า เวลาที่เขากับคุณไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้เหมือนเดิมกัน ไม่ได้แสดงความรัก ความรู้สึกดีๆ ความต้องการซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้ มันทำให้เขารู้สึกคิดถึงอะค่ะ นะคะ เขาทำให้เขารู้สึกว่า เขามีความเสียดายเนาะ ไพ่5ถ้วย มีความเสียใจ มีความเหงา The Moon มีความคิดถึง เขารู้สึกว่า เพิ่งจะมองเห็นนะว่าคุณคือ The Empress เหมือนคนมาเห็น ไม้งามเมื่อขวานบิ่น หรือที่ผ่านมาเขาอาจจะเห็นแบบ กงจักรเป็นดอกบัว แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณเปรียบเสมือนดอกบัว ที่มีคุณค่าต่อเขามากๆ คุณคือคนที่ทรงคุณค่า คุณคือคนที่มีอิทธิพลกับความรู้สึกของเขามากๆ คุณเป็นคนที่มี power เหมือน empowerment น่ะ ที่แบบ มีพลังงานที่แบบ สามารถที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนทำให้เขา มีกำลังใจหรือมีความรู้สึกแบบอยากที่จะต่อสู้ดิ้นรนหรืออยากที่จะทำอะไรดีๆนะคะ ซึ่งพอในเวลาที่คุณหายไปจากชีวิตเขา หรือคุณไม่เหมือนเดิมกับเขา ทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าที่ผ่านมาน่าจะตัดสินใจแบบผิดพลาดแล้ว นะคะ เขาก็เลยเกิดความสับสน เกิดความลังเล นะคะ เกิดความวุ่นวายใจ เกิดความรู้สึกแบบฟุ้งซ่านในใจว่า เขาจะหาวิธีการใด ถึงจะสามารถที่จะหาทางออกในความสัมพันธ์เนี้ย ที่ทำให้คุณกับเขา6ถ้วยคือการได้กลับมา มีกันและกันอยู่ในชีวิต บางคนคบกันรักกันในสถานะที่แบบ ไม่มีเงื่อนไขอะ ไม่มีข้อผูกมัด ไม่มีข้อแม้ แต่ก็ยังคงมีความรู้สึกดีๆให้กัน ยังคงดูแลกัน ยังคงทนุถนอมประคับประคองจิตใจกันไป นะคะ ที่ผ่านมาเขามองเห็นความดีของคุณอาจจะน้อย แต่พอมาในตอนเนี้ย วันที่เขาปล่อยมือคุณนะคะ เขาเลยรู้สึกว่า จริงๆแล้วคุณทำอะไรดีๆเพื่อเขาหลายอย่างมากๆนะคะ คุณมีสิ่งดีๆที่ทุ่มเทเพื่อเขา ความรัก การดูแล การเอาใจใส่ 6ถ้วย การทนุถนอม การเทคแคร์ การเป็นผู้ให้ การเป็นผู้เสียสละของคุณน่ะ นะคะ การที่คุณทำดูแลเขาเสมือนกับไข่ในหิน หรือบางคนดูแลแฟนเหมือนเป็นลูกเลยอะไรประมาณนี้ เพราะคุณมีพลังงานการเป็นแม่ค่อนข้างสูง นะคะ พลังงานการเป็นแม่คือเป็นคนที่มีความอบอุ่น อยู่ใกล้แล้วสบายใจ อยู่ใกล้แล้วรู้สึกปลอดภัย นะคะ เป็นคนที่มีหลักความเมตตาสูงมากๆ เป็นคนที่มีเมตตาอบอ้อมอารีอบอุ่น มีความละมุนนุ่มลึก นะคะ แล้วพอมาในวันนี้คนคนนี้เขารู้สึกขึ้นได้ว่าคุณมีสิ่งเหล่านี้ ในขณะที่เขาอาจจะไปเจอตัวเลือกมากมาย เจอผู้คนมากหน้าหลายตาหลากหลายอุปนิสัยใจคอ แต่เขาก็รู้แล้วว่า 7ถ้วยเนี่ยเห็นไหมคะ ช้อยต่างๆ ตัวเลือกอื่นๆ ที่เขาไปประสบพบเจออะค่ะ เขายังมองไม่เห็นว่าคนเหล่านั้นจะมีใครที่ทัดเทียมคุณได้ จะมีใครที่ดีเท่ากับคุณ จะมีใครที่รักและถนอมน้ำใจนะคะ ดูแลเขาเท่ากับคุณ ก็เลยทำให้คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ อยู่ในภวังค์ของความผิดหวัง อยู่ในภวังค์ของความสับสนวุ่นวายใจ นะคะ กำลังคิดกลับไปกลับมา ฉันตัดสินใจลงไปแล้วว่า แล้วจะทำยังไงถึงจะแบบ ที่จะกู้สถานการณ์นี้ให้มันกลับมาดีดังเดิม นะคะ บางคนเขารู้สึกว่าเขาเด็ดขาดไปแล้ว บางคนอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของความสับสนลังเลอยู่เนาะ ใครหลายๆคนนะคะ ในสถานการณ์นี้ คุณกับเขาอาจจะยังอยู่กันในความสัมพันธ์ แต่อยู่ในจุดของการที่เขาไม่ยอมเลือก นะคะ เขาไม่ยอมเลือก ตัดสินใจไม่เลือกสักที ไม่ยอมทำอะไรให้มันชัดเจน หรือไม่ให้คำตอบอะไรคุณสักที ซึ่งก๊อฟรู้สึกว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ในจุดที่กำลังคิด กำลังทบทวน กำลังสับสนวุ่นวายลังเล แต่เดี๋ยวเขาจะสามารถที่จะตัดสินใจหาคำตอบให้กับตัวเองได้ในอนาคต ก๊อฟรู้สึกว่าแบบนั้น แต่ตอนนี้เหมือนเขากำลังคิดอยู่ว่า คุณก็คือเป็นคนที่มีคุณค่ามีความสัมพันธ์มาเป็นอันดับต้นๆของเขาเหมือนกันนะคะ 7ถ้วยคุณคือถ้วยที่ดีที่สุด คุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือเป้าหมายความสัมพันธ์ นะคะ ที่เขารู้สึกว่า ถ้าจะตัดสินใจเลือกอีกครั้งหนึ่งอ่ะ คนคนนั้นคิดว่าน่าจะเป็นคุณ เพราะมีไพ่ The Empress เกิดขึ้นในความคิดของเขา เขารู้สึกเขาอยากได้คุณเป็นคนที่เคียงข้างกับเขาไปอ่ะ The Empress ก็เป็นตัวแทนของภรรยา เป็นตัวแทนของสามีก็ได้ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดู หรือเป็นตัวแทนของเป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูก เป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับจิตใจเขา เป็นคนที่ทรงอิทธิพล นะคะ มีความหมายต่อความคิดความรู้สึกของเขา คนคนนี้เลยกำลังอยู่ในจุดของการคิดใหม่ ตัดสินใจใหม่ ทำใหม่ นะคะ คือเขายังไม่อยากที่จะแบบให้คุณหายไปจากตรงเนี้ย พูดง่ายๆเลยว่าเขายังคงต้องการให้อยู่ในความสัมพันธ์เขา เขาไม่ต้องการให้คุณหันหลังไปจากเขา เขาไม่ต้องการที่จะให้คุณ move on ไปจากเขา แต่ตัวเขากำลังอยู่ในจุดของการ แก้ไขตัดสินใจหาคำตอบให้กับตัวเองและจะเอาคำตอบนั้นมาให้คุณ ในอนาคต นะคะ นี่คือเรื่องราวจะเป็นประมาณนี้นะ ทีนี้ก็จะมาขยายไพ่ให้คุณดูต่อว่า แล้ว สถานการณ์หลังจากนี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณและเขา จะมีการทำอะไรให้มันดีขึ้นบ้างไหม หรือว่าจะยังคงเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มาดูพร้อมกันนะ มาดูว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในอนาคตจะเป็นยังไงบ้าง ควีนถือเหรียญ เด็กถือไม้เท้า 5 เหรียญนะคะ ไฮโลแฟนต์ 10 ถ้วย ควีนถือดาบนะคะ 5 ไม้เท้า 8 ไม้เท้า เดท ไนท์ถือถ้วยนะคะ <coughs> ใต้สำรับ 6 ดาบ สถานการณ์ในอนาคตนะ คุณจะได้รับการติดต่อจากคนคนนี้ นะคะ ได้รับการสื่อสาร ได้รับการติดต่อ ได้รับการ ปรับความเข้าใจ สำหรับคนที่คุณตอนนี้นะคะ ถ้าตอนนี้คุณมีประเด็นเลิกลากันอยู่อะนะ มีไพ่เดทมา ถ้าตอนนี้คุณเลิกลากัน คุณมีปัญหากัน หรือคุณ move on จากกัน เดี๋ยวคนคนนี้จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้จะมีการส่งข้อความมาก็ได้ หรืออาจจะโทรมาหาคุณก็ได้ 8 ไม้เท้าขยายกับไพ่5เหรียญคือการตามตื้อ คือการตามง้อ นะคะ คือการพยายามที่จะง้อคุณทั้งๆที่รู้ว่าคุณพยายามที่จะบ่ายเบี่ยงนะคะ เอาตัวเองออกจากสถานการณ์นี้ คุณอาจจะรู้สึกไม่ได้ยินดียินร้ายกับเขา แต่เดี๋ยวเขาก็จะตัดสินใจเหมือนกับคนที่แบบว่าไม่มีอะไรต้องเสียแล้วอะนะคะ เขาไม่รู้หรอกกลับมาแล้วคุณกับเขาจะเหมือนเดิมกันหรือไม่ แต่เดี๋ยวเขาอย่างน้อยๆเขาคิดว่ายังไงเขาต้องติดต่อกับคุณ ให้มันรู้ดำรู้ดีกันไปเลยว่า เราจะไปกันต่อหรือเราจะพอแค่นี้ นะคะ หลายๆคนคุณมีโอกาสที่ได้กลับมาดีดังเดิมนะ แต่ก็หลายๆคนให้ระวังกลับมาแล้วจะมีปัญหาการถกเถียงกัน นะคะ หรือรื้อฟื้นความ เรื่องราวบาดหมางใจกันในอดีต เอามาทะเลาะกันอีก เอามาถกเถียงกันอีก เอามาแบบห้ำหั่นกันอีก ตรงนี้ให้ระวัง ปัญหามันก็จะกลายเป็นแก้ไขไม่ได้ แต่สำหรับบางคนคุณมีโอกาสที่ได้ลงเรือลำเดียวกันใหม่ ไปเริ่มต้นชีวิตกันใหม่ หรือกลับมาเริ่มต้นชีวิตด้วยกันใหม่ แต่ปัญหามันอาจจะยังมีคาราคาซังอยู่บ้างนะ มีไพ่ไฮโรแฟนต์มากับไพ่เดทเนี่ย นะคะ ความหมายก็รู้สึกว่า คนคนนี้อาจจะพาตัวเอง ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วจบวงจรความสัมพันธ์ที่มันเป็นในด้านมืดๆ ด้านแย่ๆ จบวงจรที่ไม่ว่าจะเป็นนิสัยด้านมืด นิสัยด้านเทาๆ หรือปัญหาอะไรต่างๆ นะคะ ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา ไพ่คิงถือดาบเขาอาจจะตัดจบเคลียร์คัท จบแบบ 100% ก็ได้กับปัญหาเหล่านั้น เพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ ก็เป็นได้เช่นกันนะคะ เพราะตอนนี้เหมือนคนคนนี้เขาได้กลับมาเห็นคุณค่าของคุณแล้วในวันที่ คุณหายไปจากชีวิตเขา หรือในวันที่คุณทั้งคู่ปล่อยมือกันแล้วอะนะคะ แล้วสุดท้ายคนคนนี้ก็เลยเริ่มรู้สึกว่า เขารู้สึกผิด เขารู้สึกอยากแก้ไข เขารู้สึกอยากจะให้ปัญหาต่างๆนานามันจบลงโดยถาวร แล้วให้คุณกับเขามีโอกาสที่จะมารื้อฟื้น เริ่มต้นนะคะ สิ่งดีๆ ความทรงจำดีๆด้วยกันใหม่ ในอนาคต นะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ก๊อฟอยากจะเตือนคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ ระวังในเรื่องของ การใช้อารมณ์ ระวังในเรื่องของคำพูด นะ มันจะมีช่วงเวลาที่คุณกับเขาจะได้ติดต่อกันพูดคุยกันสื่อสารกัน แต่มันมีไพ่ปัญหาเกิดขึ้นเห็นไหมคะ คิงถือดาบ นะ แล้วก็ไพ่5ไม้เท้า 8ไม้เท้า แน่นอนคุณกับเขาจะมีการสื่อสารกัน แต่การสื่อสารกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผ่านตัวอักษร ผ่านช่องทางใดก็ตาม หรือการมาพบมาเจอหน้ากัน คุณอาจจะต้องใช้วิธีการคุยกันด้วยการมีสติ มีสติรู้ตัว มีสติยั้งคิด นะคะ อย่าพยายามเป็นคิงถือดาบ คิงถือดาบข้อดีคือ อาจจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาจริงจังชัดเจนเด็ดขาด แต่ก็มีข้อเสียคือบางครั้งอะไรที่ขวานผ่าซากไปยอมหักไม่ยอมงอมากเกินไป หรือว่าตรงเกินไปมันก็อาจจะเป็นผลร้าย มันก็อาจจะเป็นผลเสียที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์คุณได้นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้น นะคะ อยากจะบอกว่า ใดๆก็ตามอะไม่ว่าคุณจะมีปัญหากันอยู่หรือคุณยังดีกันอยู่ นะคะ ให้คุณคุยกัน หรือคบกันด้วยการมีสติ มีเหตุมีผล นะคะ จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดที่จะทำให้ความสัมพันธ์คุณมันลดการปะทะกันได้มาก แล้วในอนาคตอะมันก็ยังคงมีปัญหาอยู่นะคะ ในเรื่องของการถกเถียงกัน ในเรื่องของการมีปัญหา หรือบุคคลรอบข้าง หรือเอาเรื่องอื่นมาเป็นปัญหาในเรื่องความรักของคุณอะไรประมาณนี้ นะคะ ถ้าคุณกับเขาจะได้มีโอกาสติดต่อกันใหม่ หรือได้มีโอกาสที่ได้ลงเรือลำเดียวกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ สิ่งที่ควรทำก็คือจะต้องลบภาพจำเก่าๆทิ้งไป ทิ้งอดีตไปซะ แล้วอยู่กับปัจจุบัน แล้วพากันเดินไปหาอนาคตเนี่ย 6 ดาบ คือการจากจุดหนึ่งพากันไปสู่อีกจุดหนึ่งที่ดีกว่าเดิมอะนะคะ การที่พาตัวเองหรือพาความสัมพันธ์เนี้ยไปสู่จุดที่มัน มีความสุข มีความสำเร็จ มีความเข้าอกเข้าใจกันมากกว่าเดิม อย่าอยู่ที่เดิมอะนะคะ ไพ่เดทใบนี้จริงๆแล้วพอมาขยายกับไพ่ไฮโลแฟนแล้วมาขยายไพ่ด้านข้างไม่ได้เป็นไพ่เสียนะ เป็นไพ่ของ ปัญหาทุกอย่างมันกำลังจะจบลงในอนาคต นะคะ อุปสรรคต่างๆนานาที่คุณเจอกันอยู่อะ มันจะได้รับการแก้ไขไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น จะมีโอกาสที่คุณและเขาจะได้แบบมาปรับความเข้าใจกัน หรือมีโอกาสที่คุณและเขานะคะ จะได้เดินร่วมทางไปกันอีก แต่ให้ระวังในช่วงการเดินระหว่างทางเนี่ย นะคะ ระวังบาดหมางกัน ระวังไม่เข้าใจกัน ระวังผิดใจกัน แล้วมันก็จะพาคุณวกกลับไปอยู่ตรงจุดเดิม มันจะทำให้เสียเวลาในการรักกันแทนที่มันจะพัฒนาเดินหน้าไปด้วยกันเนาะ ก้าวไปพร้อมๆกัน กลับกลายเป็นพอมีปัญหาปุ๊บ ก็แยกทางกันไป หายกันไป เงียบกันไป แล้วก็ต้องวนกลับมานับหนึ่งกันใหม่อยู่แบบเนี้ย มันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ก้าวหน้า ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ยอมไปไหนสักทีนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละสำคัญ นะคะ เรื่องราววันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ มาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ ไพ่มีอะไรที่อยากจะแนะนำบ้าง Darkness นะคะ ก็คือความสัมพันธ์คุณตอนเนี้ย หรือแม้แต่กระทั่งความคิดความรู้สึกจิตใจของเขาคนนั้นหรือตัวคุณก็ได้ ยังคงมีด้านมืดๆ ยังคงมีด้านเทาๆ ยังคงอยู่ในมุมมืด นะคะ ยังคงอึมครึมคลุมเครือ มีความไม่ชัดเจน แล้วก็ยังคงเป็นไพ่ของความเครียดก็ได้ ความไม่สบายใจ ความขุ่นข้องหมองใจอะไรประมาณเนี้ยนะคะ Beauty แต่ไม่ต้องกังวลนะ อะไรก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณ หรือความรักความสัมพันธ์ของคุณ หรือเส้นทางความรักของคุณมันดูหาแสงสว่างไม่เจอเลยอะ มันดูเป็นเส้นทางความรักที่ดูมืดมิด มองหาอนาคตไม่เจออะไรประมาณเนี้ย คุณไม่ต้องกังวล เดี๋ยวในอนาคตมันจะดีขึ้น มันจะกลับกลายกลับตาลปัตรเป็นสิ่งสวยงาม คุณจะมองเห็นความงามในความสัมพันธ์เนี้ย เขาเองเขาก็จะมองเห็นความสวยงามทั้งภายในและภายนอก ทั้งในจิตใจคุณและหน้าตาคุณติดมานะคะ Action แล้วก็ Attraction นะคะ เป็นในเรื่องของแรงดึงดูด แล้วก็การ take action ก็คิดว่าเขาคนนั้นเขาจะมีการ take action แน่นอน คุณทั้งคู่มีพลังงานของการมี passion มี attraction มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันมากๆนะคะ attraction ใบนี้อาจจะหมายถึงการใช้กฎแรงดึงดูดด้วยเช่นกันนะ อย่างเช่นนะคะ ให้คุณฝึกที่จะ manifest พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ นึกถึงภาพนะคะ จินตนาการขึ้นมาให้มันเป็นภาพที่สวยงาม อย่าไปคิดพลังงานเชิงลบ คุณก็จะดึงดูดพลังงานลบๆ คนลบๆ เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ สามารถเอาไปลองใช้ไม่ว่าจะเป็นกับความรักกับการเงินกับการงานได้นะคะ ฝึกคิดบวกให้เป็น ฝึกการใช้กฎแรงดึงดูดให้เป็นนะคะ แล้วคุณจะสามารถที่จะ manifest สิ่งใดที่จะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังได้ และแน่นอนนะคะ คุณกับเขาจะมีโอกาสที่จะได้มา มองเห็นในความงามของกันและกันในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ความสวยงามกำลังจะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ใครที่คุณกำลังรู้สึกเศร้าหม่นหมองจิตใจ รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกมีความทุกข์ใจนะคะ รู้สึกว่าชีวิตฉันไม่มีโอกาสที่ได้เจอกับความรักที่ดีเลยหรือไงอะไรประมาณนี้ เปลี่ยนความคิดใหม่ เปลี่ยน mindset ใหม่นะคะ จงชื่นชมตัวเอง มองตัวเองนะคะ ให้ความสุขกับตัวเองอะนะคะ ให้คำชมเชยกับตัวเองบ้างนะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความงามทั้งภายในและภายนอก มีความสวยงามอยู่แล้ว มีความสวยเป็นธรรมชาติของคุณอยู่แล้ว สิ่งที่คุณเป็นนะคะ มันดีที่สุดแล้ว มันงดงามที่สุดแล้ว แล้ววันหนึ่งมันจะเปล่งประกาย ทำให้คนคนนั้นเขาได้เห็นในความงามทั้งภายในและภายนอกของคุณอย่างแน่นอน แล้วเขาจะเข้ามา take action นะคะ มาดูข้อความกันต่อ เขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกกับคุณบ้าง คุณมาเติมเต็มหัวใจฉัน ยืนคนละจุดความรู้สึกมันต่างกันนะคะ โปรดจงเชื่อใจฉัน ครอบครัวฉันมีอิทธิพลต่อความรักของเรา โปรดให้เวลาฉัน คุณทำให้ฉันมีความสุข ถ้าฉันเปลี่ยนไปคุณจะรับได้ไหม ฉันชอบรอยยิ้มของคุณ ได้แต่เฝ้ารอเธอ ความแตกต่างไม่สามารถทำให้ฉันหมดรักคุณได้ มันเป็นแค่ภาพลวงตานะคะ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน บางคนก็เป็นในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนเนาะ ต่างคนต่างบริบทนะคะ ฉันหลงไหลเสน่ห์ในตัวคุณ เราเจอกันช้าไป และประโยคสุดท้าย ฉันยังไม่พร้อมกับความรัก ก็อาจจะต้องใช้เวลาเนาะนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะ ข้อความอาจจะไม่ใช่ของคุณทั้งหมด อาจจะเป็นบางข้อความก็ได้นะคะ ก็รับเฉพาะข้อความดีๆกลับไปละกัน ข้อความไหนที่รู้สึกว่าไม่ work ไม่ดีก็ทิ้งไว้แค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าแน่นอนค่ะ ถึงแม้จะเป็น random ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างมันจะต้องถูกใจคุณทุกอย่างเนาะนะคะ แต่ก๊อฟก็เปิดพลังงาน random พลังงานบวกๆให้กับคุณ เรื่องราวเป็นเรื่องราวดีๆ เรื่องราวบวกๆที่ให้มาให้คุณได้รับกันกลับไปนะคะ ส่วนข้อความก็ต่างคนต่างรับข้อความใครข้อความมัน ถ้าคุณรู้สึกว่าข้อความนี้เป็นข้อความของฉันนะคะ ก็รับไปเท่านั้นเองนะคะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ อะไรที่ดีก็รับกันไปเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ